อะไรจะเกิดขึ้น เมื่อตำรวจยศใหญ่ผู้เย่อหยิ่งขับรถชนมอเตอร์ไซค์ของทหารชั้นผู้น้อยที่แสนถ่อมตน แต่กลับปฏิเสธความรับผิดชอบ และดูหมิ่นเครื่องแบบของเขา ร่วมเป็นสักขีพยาน ในวินาทีที่ความยุติธรรมถูกทวงคืน เมื่อความอดทนของชายชาติทหารสิ้นสุดลง และกลุ่มตำรวจอันธพาลต้องลงไปกองกับพื้นถนน แสงอรุณรุ่งของดวงอาทิตย์ เพิ่งจะทอแสงเหนือขอบฟ้าทางทิศตะวันออก ขับไล่สายหมอกบางๆ ที่ยังคงปกคลุมถนนสายหลักของเมืองเชียงใหม่ กลิ่นกาแฟคั่วหอมกรุ่นจากร้านเล็กๆ ริมทางเริ่มโชย มาปะปนกับกลิ่นข้าวซอยร้อนๆ และไส้อั่วที่เพิ่งย่างสุกใหม่ๆ ท่ามกลางความวุ่นวายยามเช้าอันเป็นเอกลักษณ์จ่าสิบเอก อาทิตย์ นายทหารสังกัดกองพันทหารราบ ค่ายกาวิละ กำลังเตรียมพร้อมในชุดลายพรางที่รีดเรียบกริบ ท่วงท่าที่สง่างามของเขา สะท้อนถึงระเบียบวินัยที่ฝังลึกอยู่ในสายเลือด แต่แววตาที่สงบนิ่งนั้น กลับฉายแววของความอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เสมอ อาทิตย์เป็นทหารในอุดมคติ ผู้มีความภักดี มีวินัย และยึดมั่นในจรรยาบรรณอย่างเคร่งครัด เขามาจากครอบครัวชาวบ้านธรรมดาในหมู่บ้านเล็กๆนอน เชิงดอยสุเทพ ถูกหล่อหลอมด้วยค่านิยม และวัฒนธรรมล้านนาอันดีงาม รู้จักสัมมาคารวะ ให้เกียรติผู้อื่น และไม่เคยคิดรังแกใคร ทุกเช้า เขาจะขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจ Honda Wave สีแดงคันเก่าที่อยู่กับเขามานานหลายปี มุ่งหน้าไปยังค่ายทหาร ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านเช่าของเขาราว เจ็ด กิโลเมตร มอเตอร์ไซค์คันนี้ไม่ได้เป็นเพียงยานพาหนะ แต่มันคือพยานเงียบที่ร่วมต่อสู้ และผ่านร้อนผ่านหนาวมากับอาทิตย์ในฐานะผู้รับใช้ชาติ เขาดูแลรักษามันอย่างดีที่สุดเสมอ สะท้อนให้เห็นว่าเขาใส่ใจในทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขาอย่างไร ในอีกฟากหนึ่งของเมือง สถานีตำรวจ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากใจกลางเมือง ร้อยตำรวจเอก ภานุพงศ์หรือที่ลูกน้องเรียกสั้นๆว่า สารวัตรพันธ์ เพิ่งจะทานอาหารเช้าเสร็จ ภานุพงศ์คือตำรวจที่มีบุคลิกตรงกันข้ามกับอาทิตย์อย่างสิ้นเชิง พุงที่ยื่นออกมาจนคับเครื่องแบบกลายเป็นเอกลักษณ์ของเขา ใบหน้าของเขามักจะแสดงออกถึงความหยิ่งผยองราว กับว่าโลกทั้งใบหมุนอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขา เขาเป็นที่รู้จักในหมู่ชาวบ้านเรื่องนิสัยกร่าง และอวดเบ่ง อำนาจที่เขามีเปรียบเสมือนใบอนุญาตให้เขากระทำการตามอำเภอใจ วาจาหยาบคายมักจะหลุดออกจากปากอย่างง่ายดาย การข่มขู่คือเรื่องปกติ และคติประจำใจของเขาคือ ใครมีเงิน คนนั้นถูก สารวัตรพัมมีลูกน้องสองสามคนที่คอยติดตามอย่างภักดี ไม่ใช่เพราะความเคารพ แต่เป็นเพราะความกลัว และหวังว่าจะได้เศษเงินจากงานนอกของผู้บังคับบัญชา เช้าวันนั้นก็เช่นเคย สารวัตรพันเตรียม พร้อมสำหรับแผนการตรวจตรา ที่ดูเหมือนจะเน้นการหาเหยื่อมากกว่าการรักษาความสงบเรียบร้อย รถยนต์สายตรวจของเขา ซึ่งเป็นรถเก๋งโตโยต้าอัลติสสีขาว สลับเลือดหมูเงาวับ ราวกับจะสร้างภาพลักษณ์จอมปลอมอันสมบูรณ์แบบของผู้เป็นเจ้าของ แต่ภายใต้ความหรูหรานั้น กลับซ่อนจิตใจของนักเลงที่พร้อมจะข่มเหง ใครก็ตามที่ดูอ่อนแอกว่า ถนนบริเวณสี่แยกข่วงสิงห์เริ่มหนาแน่นไปด้วยรถราจ่าสิบเอกอาทิตย์ขี่รถด้วยความระมัดระวังเช่นเคย ปฏิบัติตามกฎจราจรและรักษาระยะห่างอย่างปลอดภัย เขาเพิ่งจะขี่ผ่านไฟแดงที่เปลี่ยนเป็นสีเขียวได้ไม่นาน ทันใดนั้น รถสายตรวจสีขาวที่ขับโดยสารวัตพันธ์ก็พุ่งมาจากด้านหลังด้วยความเร็วสูง พยายามแทรกตัวผ่านการจราจรที่ติดขัด เสียงแตรถูกบีบยาวๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ใช่เพื่อเตือนให้ระวัง แต่เพื่อสั่งให้รถทุกคันหลีกทาง ไม่ว่าจะเพราะความรีบร้อนหรือเป็นนิสัยประมาทโดยสันดาน สารวัตพันธ์ไม่เห็นอาทิตย์ ซึ่งอยู่ในเลนขวาแล้ว ด้วยรอยยิ้มยักหยันบนใบหน้า เขากระชากพวงมาลัยไปทางขวาอย่างแรง เพื่อที่จะแซงกลุ่มมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ข้างหน้า โครม เสียงกระแทกดังสนั่น ทำลายความเงียบยามเช้า ด้านหน้าของรถสายตรวจชนเข้ากับท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของอาทิตย์อย่างจัง นายทหารหนุ่มกระเด็นลงไปกองกับพื้นถนน พร้อมกับรถคู่ใจ ความเจ็บปวดแล่นไปทั่วร่าง แต่เขารีบลุกขึ้นเพื่อตรวจสอบสภาพรถมอเตอร์ไซค์ของเขา กระจกมองข้างแตก แฟริ่งด้านข้างบุบ และล้อหลังเบี้ยว มอเตอร์ไซค์ที่เขาดูแลด้วยหัวใจ ตอนนี้พังยับเยิน ผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่นๆ หยุดดูเหตุการณ์ด้วยความกังวล สารวัตรผนดกระจกรถลงด้วยสีหน้าที่ไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลย แทนที่จะลงมาขอโทษหรือให้ความช่วยเหลือ เขากลับมองอาทิตย์ด้วยสายตาดูถูก เฮ้ย มีตาหรือเปล่า ขี่รถกะโหลกกะลาช้าๆแบบนี้ มันเกะกะ ขวางทาง เขาตะคอก เสียงดังลั่นไปทั่วบริเวณ สิบตำรวจตรี ชัย หนึ่งในลูกน้องของเขาชะโงกหน้าออกมาจากหน้าต่างข้างๆ พร้อมกับยิ้มเยาะอย่างน่ารังเกียจ อาทิตย์แม้จะพยายามข่มความเจ็บปวด และความโกรธที่เริ่มปะทุขึ้น แต่ก็ยังพยายามควบคุมสติ เขารู้ดีว่ากำลังเผชิญหน้ากับใคร และไม่อยากให้อารมณ์มาอยู่เหนือเหตุผล ขอโทษครับท่าน แต่เมื่อกี้ท่านแซงขวามาเบียดเกินไป แล้วก็ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวด้วยครับ อาทิตย์ตอบอย่างใจเย็น พยายามอธิบายเหตุการณ์ แต่ดูเหมือนสารวัตพันธ์จะไม่สนใจ เขาเพียงต้องการพิสูจน์ว่าใครคือผู้มีอำนาจที่สุดบนท้องถนนแห่งนี้ ชนวนของความขัดแย้งที่จะนำไปสู่ความโกลาหลครั้งใหญ่ได้ถูกจุดขึ้นแล้ว อาทิตย์พยายามสงบสติอารมณ์ แม้ว่าในใจจะเดือดพล่านเมื่อเห็นท่าทีเย่อหยิ่งของสารวัตรพันธ์ เขาเป็นทหารที่ถูกฝึกมาให้รักษาความสงบ และไม่หวั่นไหวต่อการยั่วยุ โดยเฉพาะกับพลเรือน และยิ่งกว่านั้น คือเพื่อนร่วมอาชีพผู้บังคับใช้กฎหมายด้วยกัน แต่เขาก็มีศักดิศรีเช่นกัน ขอประทานโทษครับท่าน ผมไม่ได้มีปัญหากับท่าน แต่รถผมเสียหาย และนี่ไม่ใช่ความผิดของผม อาทิตย์กล่าว เสียงของเขาสูงขึ้นเล็กน้อย แต่ยังคงควบคุมได้ เขาชี้ไปที่กระจกที่แตกและแฟริ่งที่บุบ ในฐานะเจ้าหน้าที่เหมือนกัน เรามาคุยกันดีๆเถอะครับ รถผมต้องซ่อม สารวัตรพันธ์หัวเราะเยาะ เป็นเสียงหัวเราะที่ดูแคลนและบาดลึก เขาเปิดกระจกรถลงจนสุด เผยให้เห็นใบหน้าที่แดงก่ำ อาจจะเพราะความโกรธหรือนิสัยขี้โมโหเป็นทุนเดิม อะไรนะ มอเตอร์ไซค์เก่าๆแบบนี้จะมาเรียกค่าเสียหายเหรอ ดูรถหลวงของกูซะก่อน รู้ไหมว่านี่รถใคร เขาตวาด พลางชี้ไปที่ตราสำนักงานตำรวจแห่งชาติบนประตูรถ อย่าฝันไปหน่อยเลย แกนั่นแหละผิด ขี่ช้าๆขวางหน้ารถกูทำไม ไม่รู้จักหลบ ลูกน้องอีกสองคนของเขา สิบตำรวจตรี ชัย และสิบตำรวจตรี สมชาย ที่นั่งอยู่เบาะหลัง หัวเราะคิกคัก ราวกับสนุกสนานกับอารมณ์ของผู้เป็นนาย พวกเขาถึงกับหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปสถานการณ์นั้นไว้ บางทีอาจจะเอาไว้ดูหัวเราะทีหลัง แววตาของอาทิตย์เปลี่ยนไป เขาเริ่มตระหนักว่าเขาไม่ได้กำลังเผชิญหน้ากับผู้บังคับใช้กฎหมายผู้ทรงเกียรติ แต่เป็นนักเลงร่างอ้วนที่บังเอิญสวมเครื่องแบบตำรวจ ท่านครับ ผมเป็นทหารสังกัดกองทัพบก ผมรู้กฎระเบียบดี อาทิตย์พูด พยายามใช้อำนาจในฐานะทหาร เพื่อหาจุดร่วม เขาหวังว่าการเปิดเผยตัวตนจะทำให้สารวัตรพนมีท่าทีอ่อนลงบ้าง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้าม สารวัตรพันยิ่งออกผายไหล่ผึ่ง ราวกับว่าสถานะทหารของอาทิตย์ไม่มีความหมายอะไรในสายตาเขา โอ้โหทหาร แล้วไง คิดว่ากูกลัวทหารหรอ สารวัตรพันตะคอก เสียงของเขาดังขึ้นอีกหลายระดับ ดึงดูดความสนใจจากผู้คนที่สัญจรไปมามากขึ้น ต่อให้มึงเป็นผู้พันผู้การ ถ้าทำผิดก็คือผิด ตอนนี้ไสหัวไปซะ ไม่งั้นรถเน่าๆของมึงนี่ กูจะลากไปโรงพัก คำขู่นั้นเต็มไปด้วยการข่มขู่ ทำให้อาทิตย์ตกใจ เขาไม่เคยเจอเจ้าหน้าที่รัฐคนไหนที่กร่าง และน่ารังเกียจขนาดนี้มาก่อน ไม่ใช่แค่คำขู่ สารวัตรพนงจากรถตามด้วยชัยและสมชาย ทั้งสามคนยืนล้อมอาทิตย์โดยมีสารวัตรพนนอยู่ข้างหน้า รูปร่างที่ใหญ่โตของเขา ราวกับจะกลืนกินอาทิตย์ที่ผอมเพรียวกว่า มึงจะลองดีเหรอ อยากจะไปแจ้งความก็เชิญ กูรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ในเมืองนี้หมด มึงคิดว่ามึงเป็นใคร แค่จากกระจอกจอกกล้ามามีเรื่องกับกูเหรอ สารวัตรพันเยาะเย้ย พร้อมกับใช้นิ้วอ้วนๆจิ้มไปที่ไหล่ของอาทิตย์ การผลักนั้นไม่ใช่แค่การสัมผัส แต่เป็นความพยายามที่จะเหยียดหยาม และแสดงอำนาจที่เหนือกว่า ชัยและสมชายขยับเข้ามาใกล้ สีหน้าของพวกเขาแสดงความพร้อมที่จะทำทุกอย่างตามที่ผู้บังคับบัญชาสั่ง อาทิตย์รู้สึกถึงความโกรธที่พลุ่งพล่านอย่างรุนแรง เขาเป็นทหารที่ถูกฝึกมาเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ พิทักษ์ประชาชน และรักษาเกียรติของเครื่องแบบ แต่ที่นี่ กลางถนนที่พลุกพล่าน เขาถูกข่มขู่ ดูหมิ่น และถูกกล่าวหาว่าเป็นฝ่ายผิดในอุบัติเหตุที่เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่ความผิดของเขา ศักดิ์ศรีของทหารคนหนึ่งกำลังถูกย่ำยี เขามองไปที่ฝูงชนรอบๆ พวกเขาทำได้เพียงแค่มอง ไม่กล้าเข้ามาแทรกแซง บางคนถึงกับหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูป และวิดีโอจากระยะไกล แต่ไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือ อาทิตย์ตระหนักว่าในสายตาของสารวัตรพันธ์และลูกน้อง เขาเป็นเพียงเป้าหมายที่ง่ายต่อการระบายความกร่าง นี่ไม่ใช่เรื่องค่าซ่อมรถอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือการต่อสู้ทางศีลธรรมระหว่างการใช้อำนาจในทางที่ผิดกับความยุติธรรม นน จุดนี้ ความอดทนที่เขายึดมั่นมาตลอดเริ่มขาดสะบั้น ความยุติธรรมที่เขารู้สึกได้มาถึงขีดสุดแล้ว อาทิตย์กำหมัดแน่น ไม่ใช่แค่เพื่อระงับความโกรธ แต่ยังเพราะความเจ็บปวดที่ไหล่ขวา ซึ่งรู้สึกเคล็ดจากการกระแทกเมื่อครู่ เขามองไปรอบๆ หวังว่าจะมีใครสักคนเข้ามาไกล่เกลี่ย แต่สายตาที่หวาดกลัว และไม่อยากยุ่งของชาวบ้านยิ่งเพิ่มความคับข้องใจของเขา สารวัตรพันธ์ด้วยความโยโซโอหัง ถึงกับกระแทกไหล่ของอาทิตย์อีกครั้ง คราวนี้แรงกว่าเดิม ไปซะ เครื่องแบบที่มึงใส่นะ มันมีไว้โชว์เฉยๆ อย่ามาทำเก่งต่อหน้ากู เขาตวาด ตามด้วยเสียงหัวเราะของชัยและสมชาย ศักดิศรีของอาทิตย์มาถึงขีดจำกัดแล้ว ในฐานะทหาร เขาสาบานว่าจะปกป้อง ไม่ใช่เพื่อให้ใครมาหยามเกียรติ เขานึกถึงคำสอนของผู้บังคับบัญชา ทหารที่แท้จริงรู้ว่าเมื่อใดควรรักษาความสงบ และเมื่อใดควรลงมืออย่างเด็ดขาด เพื่อความถูกต้อง ในความคิดของเขา การคำนวณอย่างรวดเร็วเกิดขึ้น เขาไม่ได้อยู่คนเดียว ยังมีเพื่อนทหารที่ยึดมั่นในเกียรติยศ ยังมีประชาชนที่แอบหวังให้ความยุติธรรมปรากฏ นี่ไม่ใช่เรื่องของเขาและมอเตอร์ไซค์ของเขาอีกต่อไป แต่มันเกี่ยวกับศักดิศรีของสถาบัน และหลักการแห่งความถูกต้องที่กำลังถูกเหยียบย่ำต่อหน้าสาธารณชน อาทิตย์ตัดสินใจว่าเขาไม่สามารถปล่อยให้การกระทำตามอำเภอใจนี้ดำเนินต่อไปได้อีกแล้ว ร่างของเขากลับมายืนตรง แววตาจ้องเขม็งไปที่สารวัตพันธ์ รอยยิ้มเยาะเย็บบนใบหน้าของตำรวจอ้วน เริ่มจางหายไป ถูกแทนที่ด้วยความสับสนเล็กน้อย เมื่อเห็นท่าทีที่เปลี่ยนไปของอาทิตย์ ทันใดนั้น เสียงไซเรนจากรถยนต์ที่มาจากด้านหลังของสารวัตพันธ์ก็ดังขึ้นทำลายความตึงเครียด ไม่ใช่เสียงไซเรนของรถตำรวจ แต่เป็นเสียงไซเรนที่เป็นเอกลักษณ์ของรถยนต์สารวัตรทหาร สโห ที่ใกล้เข้ามา ทุกสายตา รวมทั้งสารวัตรพันธ์และลูกน้องของเขา หันไปมองที่ต้นเสียง รถยนต์ของสารวัตรทหาร สีน้ำเงินเข้มจอดกระทันหัน ไม่ไกลจากที่เกิดเหตุจากในรถนายทหาร สอบสองนายในเครื่องแบบลายพรางสีน้ำเงิน และหมวกเบสสีเดียวกันรีบลงมา คนที่ลงมาก่อนคือ ร้อยเอก ราชัน นายทหารหนุ่มผู้ขึ้น ชื่อเรื่องความเด็ดขาด และซื่อตรง บังเอิญว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมรุ่นโรงเรียน นายร้อยพระจุลจอมเกล้า จบแปน กับอาทิตย์ ทั้งสองมักจะแบ่งปันเรื่องราว และปรับทุกข์สุขกันอยู่เสมอ ราชันด้วยสายตาที่เฉียบคมของเขา มองเห็นอาทิตย์ที่ยืนอยู่กลางวงล้อมทันที เขามองเห็นมอเตอร์ไซค์ของอาทิตย์ที่พังยับและกลุ่มตำรวจ ในเครื่องแบบที่กำลังล้อมกรอบเพื่อนของเขาด้วยท่าทีคุกคาม โดยไม่ลังเล ราชันและเพื่อนร่วมงานรีบเดินเข้าไปใกล้ มีอะไรกัน ราชันตะโกนถามเสียงดัง เสียงของเขามีอำนาจที่ไม่อาจปฏิเสธได้ การปรากฏตัวอย่างกระทันหันของสารวัตรทหารราวกับนำพาบรรยากาศที่แตกต่างมาสู่ที่เกิดเหตุ ชาวบ้านที่ก่อนหน้านี้ได้ แต่ยืนมองอยู่ไกลๆ ตอนนี้เริ่มซุบซิบกัน มีความรู้สึกโล่งใจปนกับความอยากรู้ อยากเห็นบนใบหน้าของพวกเขา สารวัตพันธ์ที่ก่อนหน้านี้รู้สึกได้เปรียบ ตอนนี้เริ่มมีอาการเลิกกลัก ใบหน้าที่แดงก่ำของเขา เริ่มซีดเผือด เขาไม่คาดคิดว่าจะมีทหารคนอื่น โดยเฉพาะจากหน่วยสารวัตฐานปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน เขาพยายามปั้นหน้าให้ดูน่าเกรงขาม แต่ความประหม่าของเขาเห็นได้ชัดเจน ชายและสมชายที่ก่อนหน้านี้ ยิ้มเยาะ ตอนนี้ทำได้เพียงยืนนิ่งมองหน้ากัน พวกเขารู้ดีว่าการมีเรื่องกับสารวัตทหารไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเกี่ยวข้องกับนายทหารที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ หรือประสบอุบัติเหตุ อาทิตย์มองราชันด้วยความรู้สึกขอบคุณ วีรบุรุษที่ไม่คาดฝันได้มาถึงแล้ว นำพาการเปลี่ยนแปลงที่เขาคาดหวัง ร้อยเอกราชัน เดินตรงเข้าไปหาอาทิตย์และกลุ่มตำรวจ สายตาของเขาจ้องเขม็งไปที่สารวัตรพาน ซึ่งตอนนี้ดูทำอะไรไม่ถูก ร้อยตำรวจเอก ภานุพงศ์ใช่ไหม ราชันถามด้วยน้ำเสียงสงบ แต่หนักแน่น โดยไม่พูดพล่ามทำเพลง สารวัตพันธ์ซึ่งเคยหยิ่งพยอง พยายามฝืนยิ้มอย่างกิโกจิไนใช่ครับ มีอะไรหรือเปล่า ก็แค่อุบัติเหตุเล็กน้อย อุบัติเหตุจราจรธรรมดา เขาตอบ พยายามทำให้สถานการณ์ดูเป็นเรื่องเล็กน้อย อุบัติเหตุเล็กน้อยที่ผมเห็น คือนายทหารของผมเป็นเหยื่อถูกชนแล้วหนี และตอนนี้กำลังถูกคุณกับลูกน้องข่มขู่ ราชันตอบโต้กลับ เสียงของเขาสูงขึ้นหนึ่ง ระดับแสดงความไม่พอใจ เขาชี้ไปที่มอเตอร์ไซค์ที่เสียหายของอาทิตย์ แล้วหันไปชี้หน้าสารวัตพันธ์ คุณเป็นผู้บังคับใช้กฎหมาย ไม่ใช่นักเลง อะไรคือเหตุผลที่คุณไม่รับผิดชอบ แล้วยังมาข่มขู่ผู้เสียหาย สารวัตพันธ์เริ่มเหงื่อตก ออร่าที่น่าเกรงขาม และแววตาที่เฉียบคมของราชันทำให้เขาสูญเสียความมั่นใจ ชัยและสมชายทำได้เพียงก้มหน้า ไม่กล้าสบตา ไม่ ไม่ใช่แบบนั้นเขา เขาขี่รถตัดหน้าเอง สารวัตรพัมพยายามแก้ตัวอย่างตะกุกตะกัก แต่ราชันไม่เปิดโอกาสให้เขา พอได้แล้วละครของคุณ ผมมีพยานเป็นสิบสิบคนตรงนี้ ราชันพูดพร้อมกับเหลือบมองไปทางฝูงชนที่เริ่มกล้าเข้ามาใกล้ เป็นการส่งสัญญาณถึงการสนับสนุนของพวกเขา และผมมั่นใจว่ากล้องวงจรปิดของจราจรก็บันทึกเหตุการณ์นี้ไว้ชัดเจน คำคู่นั้นทำให้สารวัตพันธ์นิ่งเงียบเป็นเป่าสาก เขารู้ดีว่าถ้าสารวัตหารลงมาจัดการเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพร้อมกับหลักฐานที่แน่นหนา อาชีพของเขาอาจจบสิ้นลงได้ อาทิตย์ที่ตอนแรกยอมจำนน ตอนนี้รู้สึกมีพลังกลับคืนมา เขามองเห็นโอกาสที่จะทวงคืนความยุติธรรม ด้วยก้าวย่างที่มั่นคง เขาเดินเข้าไปใกล้สารวัตพันธ์ท่านครับ ผมพยายามคุยกับท่านดีๆแล้ว มอเตอร์ไซค์เก่าๆคันนี้เป็นรถคันเดียวที่ผมใช้ไปทำงาน ผมไม่ได้ขออะไรมากไปกว่านี้เลย แค่ความรับผิดชอบในฐานะลูกผู้ชาย ในฐานะเจ้าหน้าที่รัฐอาทิตย์กล่าว เสียงของเขาสงบ แต่แฝงไปด้วยความโกรธที่อัดอั้น สารวัตพันธ์ที่จนมุมและหวาดกลัว แทนที่จะขอโทษ กลับใช้สัญชาตญาณความกลางของเขาอีกครั้ง กูอุตส่าห์จะให้อภัยแล้ว ยังจะปากดีอีก อยากจะไปแจ้งความใช่ไหม กูก็บอกแล้วไงว่าอย่ามาลองดี สารวัตรพันตะโกน มือของเขากำหมัดแล้วเหวี่ยงออกไปหมายจะตบหน้าอาทิตย์ นี่คือจุดสูงสุดของการใช้อำนาจโดยมิชอบ ความอดทนของอาทิตย์สิ้นสุดลงอย่างสมบูรณ์ เมื่อเห็นมือของสารวัตรพันธ์กำลังจะฟาดลงบนใบหน้า สัญชาตญาณที่ถูกฝึกฝนมาของอาทิตย์ในฐานะทหารก็ทำงานทันที ด้วยการเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว และปฏิกิริยาตอบสนองอันฉับไว เขาปัดป้องกันโจมตีนั้น และโดยไม่ลังเล อาทิตย์ปล่อยหมัดตรงเข้าที่กรามของสารวัตรพันธ์อย่างจัง พลัก เสียงหมัดนั้นดังหนักแน่น จนทำให้สารวัตรพันธ์เซถอยหลัง แล้วล้มลงไปกองกับพื้นถนน เสียงดังตุบ หมวกตำรวจของเขากระเด็นออก เผยให้เห็นศีรษะที่เริ่มล้าน เลือดสดๆ เริ่มไหลออกมาจากมุมปากที่แตกของเขา ชัยและสมชายตกใจสุดขีด พวกเขาพยายามจะเข้าโจมตีอาทิตย์จากสองทิศทาง แต่อาทิตย์ไม่ใช่นายทหารธรรมดา เขาคือผลผลิตของการฝึกฝนอย่างหนัก ถูกสอนให้เผชิญหน้ากับสถานการณ์ฉุกเฉิน ด้วยความว่องไว เขาหลบหมัดของชัยแล้ว ทุ่มลงกับพื้น โครม ชัยร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด สมชายเห็นเพื่อนล้มลงก็พยายามจะแตะอาทิตย์ แต่ลูกแตะของเขาถูกจับไว้ได้ ด้วยเทคนิคศิลปการต่อสู้ป้องกันตัวที่มีประสิทธิภาพ อาทิตย์บิดขาสมชาย จนเขาล้มลงแล้วทำการล็อกไว้ได้อย่างง่ายดาย ภายในเวลาไม่กี่วินาที ตำรวจอันธพาลสามนาย สารวัตพันธ์ที่สะบักสะบอม ชัยที่นอนร้องครวญครางบนพื้น และสมชายที่ถูกล็อกจนขยับไม่ได้ ต่างนอนหมดสภาพอยู่บนพื้นถนน ฝูงชนโห่ร้องด้วยความสะใจ บางคนถึงกับปรบมือ พอใจที่ได้เห็นความยุติธรรมถูกทวงคืนในทันที ร้อยเอกราชันเพียงแค่พยักหน้าช้าๆ ราวกับจะส่งสัญญาณว่าอาทิตย์ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ร้อยเอกราชันสั่งการให้เพื่อนสารวัตรทหารติดต่อกลับไปยังกองบัญชา เพื่อขอความช่วยเหลือ ภายในไม่กี่นาทีกำลังพลสารวัตรทหารหลายนาย ก็มาถึงที่เกิดเหตุพร้อมกับทีมสืบสวนสอบสวน ฝูงชนที่ก่อนหน้านี้ได้ แต่ยืนดู ตอนนี้เริ่มเข้ามาให้การอย่างกล้าหาญ เล่ารายละเอียดว่าสารวัตพันธ์และลูกน้องข่มขู่อาทิตย์อย่างไร วิดีโอจำนวนมากจากโทรศัพท์มือถือของชาวบ้าน ก็ถูกส่งต่อกลายเป็นหลักฐาน ที่ไม่อาจปฏิเสธได้ถึงความกร้างของสารวัตพันธ์ สารวัตพันธ์ที่ใบหน้าบวมปูดและปากแตก พร้อมกับชัยและสมชายที่ร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด ถูกนำตัวขึ้นรถสารวัตหาร เพื่อควบคุมตัวไปสอบสวน พวกเขาไม่สามารถแก้ตัวอะไรได้อีกคำให้การทั้งหมดและหลักฐานวิดีโอมุ่งไปสู่ข้อสรุปเดียวกัน พวกเขาใช้อำนาจในทางที่ผิดและประพฤติตนเยี่ยงอันธพาล มอเตอร์ไซค์ที่เสียหายของอาทิตย์ก็ถูกถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานเช่นกัน ราชันดูแลให้กระบวนการทั้งหมดเป็นไปตามขั้นตอน ไม่มีการปิดบังหรือช่วยเหลือกัน เขายังรับประกันด้วยตนเองว่ามอเตอร์ไซค์ของอาทิตย์จะได้รับการซ่อมแซมอย่างสมบูรณ์ และค่าใช้จ่ายทั้งหมดจะถูกเรียกเก็บจากฝ่ายที่กระทำผิด ข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้แพร่กระจายอย่างรวดเร็วในโซเชียลมีเดียและกลุ่มไลน์กลายเป็นไวรัลในชั่วข้ามคืน ชาวเชียงใหม่ที่เอือมระอากับพฤติกรรมของสารวัตพนมมานาน รู้สึกโล่งใจและพอใจ พวกเขามองอาทิตย์เป็นวีรบุรุษที่เป็นตัวแทนความรู้สึกของพวกเขา ผู้กล้าที่จะต่อสู้กับความยุติธรรม ผู้บังคับกองพันของอาทิตย์เมื่อได้รับรายงานเหตุการณ์ ก็ได้แสดงความชื่นชมต่อการกระทำที่เด็ดขาดแต่สมเหตุสมผลของจ่าสิบเอกอาทิตย์ เขายกย่องความกล้าหาญและความซื่อสัตย์ของนายทหาร ใต้บังคับบัญชา และยืนยันว่ากองทัพจะยืนอยู่แถวหน้าเสมอ เพื่อปกป้องประชาชนและผดุงไว้ ซึ่งความถูกต้อง คดีของสารวัตพันธ์และลูกน้องถูกดำเนินการอย่างรวดเร็วและโปร่งใส หลังจากการสอบสวนอย่างละเอียดและหลักฐานที่มัดตัวแน่นหนา สารวัตพันธ์ถูกสั่งย้ายออกจากตำแหน่งทันที และต้องเผชิญหน้ากับคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง รวมถึงคดีอาญาจากการกระทำของเขา เขายังเสี่ยงต่อการถูกไล่ออกจากราชการอีกด้วย ชัยและสมชายก็ไม่รอดพ้นจากการลงโทษที่รุนแรงเช่นกัน ความประมาทและความหยิ่งผยองบนท้องถนนที่นำไปสู่การทำร้ายนายทหารกลายเป็นบทเรียนราคาแพงที่พวกเขาต้องยอมรับ หลายวันต่อมา มอเตอร์ไซค์ Honda Wave สีแดงของอาทิตย์กลับมาอยู่ในสภาพดีดังเดิม หรืออาจจะดูใหม่กว่าเดิมด้วยซ้ำ ค่าซ่อมทั้งหมดถูกจ่ายโดยสารวัตพล แม้จะต้องผ่านการไกล่เกลี่ยอย่างเข้มข้นจากฝ่ายสารวัตหารและจเรตำรวจ อาทิตย์กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้รับใช้ชาติด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เขาไม่ได้ต้องการคำสรรเสริญ เพียงแค่ต้องการให้ความยุติธรรมบังเกิด เหตุการณ์นี้กลายเป็นเครื่องเตือนใจสำหรับทุกฝ่ายว่าเครื่องแบบและตำแหน่งหน้าที่ไม่ควรถูกใช้เป็นเกราะกำบัง ในการกระทำตามอำเภอใจ และเหนืออำนาจทั้งปวง ยังมีความจริงและความยุติธรรมที่จะหาทางของมันเองได้เสมอ เรื่องราวของจ่าสิบเอกอาทิตย์ ผู้ถ่อมตนที่ต่อกรกับสารวัตพันธ์ผู้หยิ่งผยองกลายเป็นไวรัลไม่ใช่แค่ในเชียงใหม่ แต่ทั่วประเทศไทยเป็นข้อพิสูจน์ว่าประชาชน และเจ้าหน้าที่รัฐผู้สุจริต จะไม่นิ่งเฉยต่อการใช้อำนาจในทางที่ผิด ท้ายที่สุดแล้ว ความยุติธรรมย่อมมีชัยเสมอ